คุณสุโขทัยสี่นะท่านผู้ชมมา ไปครับมา มาเทียมครับมาเทียม ไปครับไปครับ เม็ดไปครับ โคนไปครับผม ดันครับ ดันครับโคน จอหน้าคุณ หนีไปไหนคุณหนีไปทางด้านนั้นอีกแล้วเว้ย ดันครับดันครับ กินครับผม กินครับ อืม กินครับ ล้วงครับผมล้วงม้า นั่นแน่ ยังครับ ไปครับผม อืม จอหน้าคุณ เอาให้ตกใจเล่น ดันครับ กินเข้าไป เอาม้ากินนะครับ ไปครับ บูครับโคน กินมากินมาเรากินแน่นอนนะไม่ต้องคิดเยอะเลย อ่านี่เว้ย จอหน้าคุณ อืม เขาอาจจะกินก็ได้นะมาผม โยกนิดหน่อยดีกว่า ตัวนั้นมันแรกเหรอครับ ทึบทึบทึบ ดันขึ้นไปเนี่ยเขาน่าจะกิน ผมโดดมาตัวนี้เขาน่าจะดัน ดันชึบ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  อืม อ่ะไปครับม้าโดด กินตัวนั้นเหรอ อืม กินครับ ดันตัวนั้น ดันครับ ต่อมาเว้ยเฮ้ย โยกครับ อืม ผมว่าเขาน่าจะกินตัดมาแล้วกินตัดโคนแน่เลยเนี่ยครับ อ่ะ มา คิดไว้แล้วว่าต้องเตือนเล่นเต็มนั้น ไปครับ พิ้ว ไปครับ ป้องกันไว้ กินมาครับ กินเบี้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ลุกหนึ่งทีกันดีกว่า ไม่ได้ว่ะ อ่ะ กินเบี้ย กินครับผม ไปครับ กินครับผม กินเหลือ ไปครับเม็ด ม้าไม่หนีเราจะแยงมานะท่านผู้ชม อืม กินม้าครับ ลุกตัวล่าง ไปครับผม โอ้ จะมากินตัวนี้ ไม่ได้ว่ะ อ่ะ ชักลงมาป้องกันกัน ลุกก่อนครับหนึ่งที อืม กินมา ชักลงมาครับ อืม กินในตัวนี้เว้ย ชักตัวบนก็ไม่ได้ ไม่อยากถอนอ่ะ อ่ะ กินไปก่อนแล้วนะครับ แลกกัน กินเข้าไป ไปครับ โอ้ จะลุกกินสินะ เขาจะลุกกิน เอ้ย เขาจะลุกกินไอ้นี่เรานะครับ ผมกินตัดไปเลยดีกว่า ไหลกันไปครับ ไหลขึ้นไปครับ ย้ายเข้าไป ไปครับ ย้ายเข้าไปครับ ไป ดันตัวนั้นแหละ ลูกหนึ่งที ลูกสองที กินเบี้ยแล้วกันนะครับ ไป เอาโดนลุกเว้ย กินเข้าไป แย่เลยเดี๋ยวงี้ นี่น่าจะแพ้เลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะ ลุกเข้าไป ไปครับ แพ้นะเนี่ย ลุกเข้าไป แพ้เว้ยเฮ้ย ไปครับ ไหลขึ้นไป เบียร์ไปครับ โคนไป โคนไป เม็ดดันครับ โคนขึ้นไป อ่าหนีไปทางด้านนั้นเหรอ ตามตามตาม ดันครับดันครับ กินครับผม อืมกินครับ ไปขยับหน่อย หนีครับ อืม ไปหนีไปทางด้านนี้ ดันครับดันครับ ดันครับ กินครับผม อืมถอยไว้ให้ ไป สำรอง จ่อไว้ เตรียมทิมครับเตรียมทิม ทิมโคนก่อน ดันกันไปครับ วัดใจวัดใจ กินตัวนั้นกินครับ กินครับ กินครับผม เม็ดตายแน่ กินเม็ดกินเม็ด ทอนเม็ดม้าตายนะครับ ลุกเข้าไปครับ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ตายครับเม็ดตาย กินเข้าไปครับ รวมพลังครับทำลายม้า ยืดยาวๆครับผม จะดันโคนลงมาสินะป่ะโดดม้าก่อนครับ ลุกก่อนหนึ่งดอก เดี๋ยวเขาจะต้องเอาอะไรมาปิดเราสักอย่างหนึ่งเชื่อผมไหม เราลุกก่อนครับ เฮ้ยหนีว่ะ หนีไว้เฮ้ย แป๊บนะแป๊บนะ อีกทีเดียวตายนะเนี่ยจริงๆ อืมแต่เบี้ยตัวนี้ อืมฮึ เราจะบังดีไหมเนี่ย บังปั๊บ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  อ่ะลงมาตรงนี้ครับ ก็กินมาดิครับ เพราะว่าเขายังไม่กล้ากินหรอก <laughs> น่าเป็นเป็นป้องกันตาลุก ไปครับกินเบียร์ <laughs> จริงๆจะลุกนั่นแหละ อ่ะลุกไปเลยครับหนึ่งดอก ลุกอีกหนึ่งดอกครับ โอเคอยากกินกินไปเลย แต่แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ทางขึ้นไปหนึ่งตาหนึ่งตาครับ เดี๋ยวเขาต้องเอาอะไรมาบังผมเชื่อผมไหม เช่นโดดม้าบังหรืออะไรบังเงี้ย ลูกทีเดียวตายแล้วครับ ตายเว้ยตายง่ายจัง ลุกเข้าไป